สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงตำนานหลอนที่สุดโด่งดังไปทั่วโลกของชายผู้ที่แม้แต่ปีศาจยังต้องขอยอมแพ้ในเรื่องของความโหดเหี้ยม เขานั้นไม่เคยออกล่าเหยื่อเหมือนคนอื่นๆ แต่เขาทำเพียงแค่นั่งอยู่เฉยๆและรอให้เหยื่อมาถึงที่ เพราะเขานั้นมีอาชีพเป็นเพียง ช่างตัดผม แต่จะว่าไปแล้ว งานตัดผมนั้นเป็นเพียงแค่งานอดิเรก เพราะงานหลักที่แท้จริง เขานั้นชอบตัดหัวมนุษย์มากกว่า และเรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเขาคนนั้น ช่างตัดผมปีศาจที่เปิดบาร์เบอร์สยองขวัญแห่งถนน Fleet Street ก่อนจะนำเนื้อมาแปรรูปเป็นไส้พายอันสุดแสนอร่อย กลายเป็นหนึ่งตำนานดังที่ถูกเล่าต่อไปทั่วโลก sweeney Todd ต้องขอย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 14 บริเวณถนนคนเดินใกล้กับโบสถ์นอสเตอร์ดัมในกรุงปารีส เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยร้านค้าที่มีเสน่ห์ พายเนื้อที่แสนอร่อย และมีที่พักสวยๆสำหรับบรรดานักท่องเที่ยว รวมไปถึงผู้คนมากมาย มักจะเลือกมาแต่งงานกันที่นี่อีกด้วยแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสวยงามนั้นกลับเป็นเรื่องที่ชวนสยองอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เมื่อร้านตัดผมแห่งหนึ่งในนั้นกลับกลายเป็นสถานที่ที่ใช้สังหารผู้คนมากมาย โดยช่างตัดผม รายนี้มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นนักท่องเที่ยว เพราะถ้าพวกเขาหายตัวไปก็จะไม่มีใครสงสัย เรื่องราวของช่างตัดผมคนนี้ฉายาของเขานั้นคือ sweeney Todd เขาเกิดในปีคริสตศักราช 1756 แม่ของเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ส่วนพ่อก็ติดสุราและชอบทำร้ายร่างกายลูกเมียอยู่เสมอตอนเขาอายุ 14 ทอดกลายเป็นเด็กกำพร้าเพราะพ่อแม่หายตัวไปอย่างลึกลับ เขามีชีวิตต่อมาด้วยการลักเล็กขโมยน้อย กระทั่งถูกจับติดคุกเป็นเวลา 5 ปี ระหว่างนี้ทอดเรียนวิชาทำผมในเรือนจำหลังถูกปล่อยตัวตอนอายุ 19 ทอดกลายเป็นเด็กหนุ่มที่แสนจะหดหู่ขมขื่นและมีอารมณ์แปรปรวน ทอสเปิดร้านทำผมในฟิสสตรีทตอกยากจนของพวกขี้เมา ลักเล็กขโมยน้อย เชื่อกันว่าเหยื่อรายแรกของทอสเป็นเด็กบ้านนอกที่เพิ่งมาจากลอนดอน เขาฆ่าเหยื่อส่วนมากเพราะความสนุกสนานมากกว่าที่จะหวังในทรัพย์สิน การฆ่าของทอสพัฒนาไปไกลขึ้น เขาเริ่มใช้เก้าอี้ตัดผมในตำนาน ที่มีกลไกสามารถดึงคันโยกเพื่อส่งร่างของลูกค้าลงไปที่ชั้นใต้ดิน จากนั้นช่างทำผมสุดแสนอำมหิตคนนี้ก็จะเดินลงไปตรวจสภาพศพและปาดคอเหยื่ออีกครั้ง จากหูซ้ายไปจนถึงหูขวา เพื่อให้แน่ใจว่าเหยื่อนั้นได้ตายสนิท ศพแล้วศพเล่าที่เขาเฝ้าปาดคอเหยื่อในขณะที่กำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ที่สบายและท่วงท่าที่ปล่อยวางใจแบบสุดๆ แต่ต้องกลับกลายมาโดนปาดคอตายอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ในช่วงแรกทอดได้ซ่อนศพไว้ที่ชั้นใต้ดิน แต่เนื่องจากว่าจำนวนศพนั้นมีมากเกินไป เขาจึงตัดสินใจจ้างลูกมือชื่อมาจอรี่ หรือบางคนบอกว่าชื่อซาร่าเรฟเวิร์ด นักอบพายฝีมือดี โดยทอดจะแล่เนื้อจากศพ แยกส่วนหัวใจ ตับและไต ใส่ลงในกล่อง ก่อนนำไปส่งที่ห้องเบเกอรี่ของคุณเลิฟเวิร์ด โดยเจ้าของร้านเบเกอรี่ชื่อดังนี้เองที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เขาจะนำศพของเหยื่อมาแล่ในส่วนที่เขาต้องการ เพื่อไปทำพายเนื้ออันเลื่องชื่อ ซึ่งคนที่รับประทานพายเนื้อของเขาไม่ใช่แค่คน ธรรมดา แม้แต่กษัตริย์ชาญที่ 6 ก็ยังตกเป็นเหยื่อของพายเนื้ออันเลื่องชื่อนี้มาแล้ว กิจการของทั้งคู่ดำเนินการมาได้ด้วยดีเป็นเวลากว่า 3 ปีเต็ม ก่อนที่จะมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง เดินทางมาตัดผมที่นี่ และกลายเป็นเหยื่อมีดโกนของเขา แต่เหมือนกับเป็นโชคร้ายของช่างตัดผม เพราะนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว มีภรรยากับสุนัขแสนรู้ที่อาศัยอยู่ที่เมืองนี้ และหลังจากที่เขาถูกฆ่าตลอด 3 วัน เจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้มักจะกระวนกระวายและเห่าเสียงดังทุกครั้งเมื่อมาอยู่บริเวณร้านตัดผม และได้กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยฟุ้งเล็ดรอดออกมา และในที่สุดภรรยาของเขาก็ได้ไปแจ้งตำรวจให้สืบค้นร้านตัดผมจนได้พบกับสิ่งที่ชวนสยองอยู่ในชั้นใต้ดิน เศษเนื้อและกองกระดูกมนุษย์จำนวนมากถูกพบอยู่ในชั้นใต้ดินของร้านตัดผมและร้านเบเกอรี่ เจ้าของร้านทั้งคู่ถูกจับและนำตัวขึ้นศาล เลฟเฟิร์ดผู้ช่วยของเขาที่เป็นเจ้าของร้านพายเนื้อมนุษย์ได้สารภาพทั้งหมดก่อนที่จะฆ่าตัวตายในระหว่างถูกคุมขัง ส่วนทอดก็ได้ถูกพิจารณาคดีในปีคริสตศักราช 1801 และถูกแขวนคอบางก็ว่าเขานั้นถูกเผาทั้งเป็น ส่วนร้านทั้งสองก็ถูกทุบโดยสิ่งที่เหลืออยู่ของประวัติศาสตร์ชวนสยองนี้ก็คือรูปปั้นสุนัขแสนรู้ที่ได้รับเกียรติให้เป็นฮีโร่ถูกสร้างขึ้นบนหัวมุมถนนดังกล่าวจนกระทั่งถึงช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และพื้นที่ของร้านตัดผมและร้านเบเกอรี่ถูกสร้างทับด้วยตึกใหม่เป็นที่เรียบร้อยถึงแม้จะผ่านเวลาไปหลายร้อยปีแต่เรื่องราวชวนสยองนี้ก็ยังคงเป็นประวัติศาสตร์ที่ชาวปารีสไม่เคยลืมอีกด้วย ทางด้านมิสเตอร์ปีเตอร์เฮนนิงนักประวัติศาสตร์อาชญากรรมเจ้าของผลงาน Sweeney Todd The Real Story of the Demon Barber of Fleet Street กล่าวว่าเรื่องเล่าของสวินนี่มีความชัดเจนมากกว่าตำนานและน่าสยดสยองเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องแต่ง ตามคำกล่าวของเฮนนิงยังกล่าวอีกว่าสวินนี่ทอดเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุฆาตกรรมอย่างน้อย 160 รายในระยะเวลา 17 ปี ส่วนทางด้านนายโจชัวเซนต์จอห์นสตันผู้เขียนบทชื่อดังจากช่อง BBC One กล่าวว่าความจริงของตำนานสวินนี่เป็นเรื่องที่น่าสับสน เขากล่าวว่าผมเคยมีโอกาสเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้และไปเยี่ยมถึงสถานที่จริงด้วยตัวเอง หรือบางทีอาจมีชายแบบนี้จริงก็ได้ แต่เขาไม่เคยถูกจับก็เท่านั้นเองในมุมมองของเซนต์จอห์นสตัน ความน่าสนใจของตำนานสวินนี่ไม่ได้อยู่ที่ความโหดร้ายของการฆ่าเหยื่อ แต่อยู่ที่วิธีทำลายศพและความง่ายในการก่ออาชญากรรมในยุคจอร์เจียน ในช่วงปีคริสตศักราช 1714 ถึง 1837 เรื่องเล่าของสวินนี่ทอดลึกลับไม่ต่างกับตำนานของแจ็คเดอะริปเปอร์ทั้งคู่มีส่วนผสมที่ลงตัวคือความโหดร้ายและการตายที่เป็นปริศนา ปีเตอร์เฮนนิงกล่าวทิ้งท้าย ไม่ว่าสวินนี่ทอดจะมีตัวตนจริงหรือไม่ สิ่งที่เราแน่ใจได้ก็คือชายคนนี้จะไม่มีวันตายไปจากประวัติศาสตร์อังกฤษและยังเป็นแรงบันดาลใจให้ภาพยนตร์ซีรีส์และละครเวทีอีกนับไม่ถ้วน และในเรื่องราวของตำนานบทนี้นั้น ก็ยังแฝงให้เราได้เห็นถึงแง่คิดและสติเตือนใจให้ระมัดระวังและไม่ประมาทในการใช้ชีวิต อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน และความคมของใบมีด มิเช่นนั้นเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพที่คอยจ้องรอเราอยู่ในมุมมืด และตอนที่เราพลั้งเผลอก็เป็นได้ขอกำลังใจกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานในชิ้นต่อๆไปด้วยนะครับทุกๆคน เรามารุ้นกันดูว่าเราจะไปหลอนเรื่องไหนกันต่อในตอนหน้า